สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ชาบุโย ชาบุโยเป็นร้านชาบูชาบูนะคะ เป็นร้านอาหารที่เปิดใหม่อยู่ใกล้บ้านเดินไปก็ถึงนะคะ วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดีมากได้มาที่ชาบุโย หลังจากที่เลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ตอนแรกจองวันอาทิตย์ แต่ว่าฮานาจังไม่สบาย นางไอหนักก็เลยไม่ได้มาก็เลย cancel ไป วันนี้วันพฤหัสก็เลยจองตั้งแต่เมื่อวานแล้วจองทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ มากินกันตอนเย็นค่ะ ที่ชาบุโยนะคะ ชาบุโยเนี่ยร้านเนี่ยมันไม่แพงนะอร่อย ของอร่อย ไม่แพงด้วย ของเด็กเนี่ย เด็กนี่ราคาประมาณ พัน เด็กประถมนะ ราคาพันพันหน่อยๆ 1,000 เยนหน่อยๆของผู้ใหญ่ก็ พันประมาณ1,700เท่าไหร่นี่แหละ1,700 เยนประมาณนี้แหละ ก็ไม่แพงค่ะ กินกันอิ่มจนพุงปลิ้นนะคะ ไม่รู้ปลิ้นแล้วปลิ้นอีกนะคะ <laughs> คือมีของให้กินเยอะ มีชาบูชาบู มีเนื้อหมูไก่ มีอะไร มีผักเยอะแยะเลย แล้วก็มีพวกคาเล มี แกงคาเลนะคะ มีของหวาน มีกาแฟเครื่องดื่ม มีพวกวาฟเฟิลมีคาคิโคริ มี อุ้ย เยอะ กิน มีsoft cream นั่นด้วยนะคะ มีไอศครีมด้วย อร่อยมาก มากินจนพุงปลิ้นค่ะ นานๆมากินทีนะคะ มากินเนี่ยเราก็ต้องกินสมมติว่าเราจะมากินตอนเย็นอาหารเที่ยงเนี่ยต้องน้อยๆ อย่ากินเยอะนะคะ ก็เหลือท้องไว้เอามากินตอนมื้อเย็นเนี่ยเออกินให้มันเยอะๆเลย กินอิ่มไปเป็นเดือนอะ่ะ เออ <laughs> อิ่มทางความรู้สึกกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พอเราสั่งจองทางเอา notepad มาจิ้มว่าจะเอาไหนแล้วพนักงานเขาก็จะมาเติมน้ำซุปให้เรา แล้วเราก็จัดการนะคะคุณจะสั่งเพิ่มกินไปด้วยสั่งไปด้วยก็ได้ นะคนที่มาเสิร์ฟเราก็ส่วนมากก็จะเป็น robot นะคะ เขาก็จะเดินกันวุ่นเลย robot เนี่ยทำงานแบบคุ้มค่ามากเลย ไปโต๊ะนั้นแล้วก็ไปโต๊ะนี้ไปโต๊ะนี้ก็ไปโต๊ะนั้น ถ้ามันไม่ทันจริงๆจริงๆพนักงานถึงจะเอามาเสิร์ฟเรานะคะพนักงานเขาจะมาเก็บจาน สามารถจะมาเก็บจาน แล้วก็เวลาที่ robot เขามาส่งอาหารมาเสิร์ฟอาหารเราเนี่ย เรามีจานมีอะไรที่เรากินแล้วเนี่ยเราก็ใส่ลงไปข้างล่าง มันจะมีที่ให้ใส่นะคะดีดีนะ เนี่ยเราก็มาเลือกผักกันเออเพราะเราสั่งน้ำซุปสั่งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกผักผักก็เยอะเยอะมีหลายชนิดมากเลยเออมี ผักแปลกๆด้วยนะ มีพวก ผักกาดขาวผัก อะไรพวกนี้มันผักพื้นฐานอยู่แล้ว มีเห็ดหูหนูด้วยนะคะ คุณขา เห็ดหูหนูด้วย มีผักมีเต้าหู้มีอุ้ยผักเนี่ยมีไม่รู้กี่ชนิด แล้วมีผักอย่างหนึ่งนะ ผักอะไร ผักแปลกๆดีอร่อยนะ มันชื่ออะไรนะ Indian spinach อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ค่อยได้ อร่อยดี แล้วก็มีพวกหน่อไม้ยังมีเลย หน่อไม้ไดคงเลงกง พวกมีผักให้กินเยอะมากเลย เนี่ย อันเนี้ยเราก็มาทำวัฟเฟิล ก็เติมแป้งเข้าไปแล้วก็ตั้งใส่เข้าไปในเครื่องแล้วปิดฝาแล้วก็ตั้งเวลา2 นาที แล้วมันก็ทำให้เรา แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป เอาพวก น้ำหวานอะไรมาราดก็ได้นะ เอาช็อกโกแลตมาราดก็ยังได้เลย แล้วแต่เราจะแต่งหน้ามัน <laughs> สนุกดี หรือจะวาฟเฟิลจะกินกับไอศกรีม soft cream ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะทำจริงๆเลย
わかんないんだけど。
ก็สนุกดีค่ะ เด็กๆชอบ ฮานาจังชอบมากเลย อยากจะไปกินอะไรเงี้ย นางสนุกกับพวกอาหารพวกเนี้ย คือกินไม่เยอะหรอก แต่ ชอบจะได้เลือกนู่นเลือกนี่อ่ะ แล้วพวกเครื่องดื่มก็ มีทั้งพวก มีโค้ก มีอะไร มีกาแฟอะไรเยอะแยะเลย ดีนะ เนี่ย พวกน้ำจิ้มนี่ก็มีหลายแบบมากเลย น้ำจิ้ม
しゃぶよ。
ที่พ่อลูกเขาชอบกินกันก็คือพงสึ ก็จะออกรสเปรี้ยวๆเค็มๆมันเค็มๆอ่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มพวกงา มีพวก อุ้ยมีเยอะ อีฉันก็ไม่รู้จะเลือกอันไหนดี <laughs> แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำจิ้มอะไรมากมาย คือน้ำซุปมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วไง แล้วก็อีฉันชอบกินไก่ ก็สะโพกไก่แล้วก็ไก่บด เนื้อไก่บดก็อร่อยนะ อร่อย อาหารแบบชาบูชาบูเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหม คือมันไม่ต้องปิ้งย่างอ่ะ ไม่ต้องยุ่งยากกับควัน มันจะขโมงโฉงเฉงอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยเห็นไหม robot เขามาส่งเนี่ย เราก็หยิบเอา แล้วก็พอหยิบ มันจะมีหมายเลขโต๊ะของเราอ่ะ แล้วก็หยิบเอา แล้วก็กดว่าเรารับของแล้วเนี่ย robot เขาก็ไปเสิร์ฟโต๊ะอื่นต่อไง เห็นไหม <laughs> เหมือนคนเลยอ่ะ <laughs> นะ หรือไม่ถ้าไม่มีออเดอร์อย่างโต๊ะอื่น เขาก็เดินกลับไป เหมือนคนเลยอ่ะ แล้วก็เวลาที่ robot เขามาเสิร์ฟอาหารเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่โต๊ะ เราเดินไปตักอาหารอย่างเงี้ย เขาก็จะรอเราอยู่อย่างนั้นนะ รอเรามารับของ แล้วก็ กดรับของอ่ะ เหมือนคนเลย <laughs> ชอบ มันน่ารักอ่ะ ชอบเวลา robot เขามาเสิร์ฟอาหารอ่ะ <laughs> <laughs> เห็นไหม ก็เนี่ยค่ะ กินกัน โอ้โห แล้วเขาให้เวลาตั้ง100 นาทีไงชั่วโมง40 นาทีอะกินกันแบบไม่ต้องรีบอ่ะ กินแบบยัดเต็มที่อ่ะ แล้วราคามันไม่แพงไง มันไม่ถึง2,000 เยนอ่ะ ของผู้ใหญ่นะ มันก็ถูกอ่ะ ได้กินจนพุงปิ้นอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเรามากินวันพฤหัสตอนเย็นๆ คนพอสัก6 โมงเนี่ย เรามา5 โมงครึ่งเนาะ6 โมงเนี่ยโอ้ยลูกค้ามาเต็มเลยอ่ะโอ้แบบส่วนมากเขาจะจองมานะ ถ้าไม่จองเนี่ยก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าจองมันดีที่สุดอ่ะ จองทางอินเทอร์เน็ต แล้วเรามาเราก็คือได้กินเลยไม่ต้องรอไง ไหนเห็นไหม robot นี่ robot ร้านเนี่ยใช้คุ้มใช้งานคุ้มจริงๆนะโอ้โหเดินกันแบบ วุ่นเดินกันวุ่นเลยอ่ะ robot เนี่ยเขาจะไม่ชนคนนะคะ แต่คนอ่ะ ชน robot มียายคนหนึ่งแกไปยืนตักผักตักผัก <laughs> แล้วพอแกหันหลังมานี่แกไม่เห็น robot robot เขาไปเสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วเขาจะเดินเข้าไป ในห้องครัวของเขาไง แกก็ชนอย่างจังเลยนะ โอ้โห แต่ robot ไม่ล้มนะคะ แต่ว่าคือคนไม่เห็นนะชน robot แต่ robot จะไม่ชนคนนะเขามีเซ็นเซอร์ น่ารักเหมือนคนเลยอ่ะ <laughs> เดินกันวุ่นเลยอ่ะ <laughs> ชอบดู ก็ วันนี้ก็อิ่มกันพุงปลิ้นค่ะ เอ้ย นานๆมากินทีก็แนะนำนะคะ ชาบุโย มีสาขาอยู่เยอะนะคะ มีสาขา แถวทางไม่รู้ทางแถวคันโตจิโฮทางที่เราอยู่เนี่ย มันก็มีสาขาเยอะนะ ราคาไม่แพงด้วยอุ้ยชอบ ราคาร้านเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นบริษัทในเครือของสกายลาร์กนะคะ ชอบกินตั้งแต่ เราอยู่เมืองไทยแล้วอ่ะสกายลาร์กเนี่ยของเขามันอร่อยไง เนื้อไก่อร่อย ก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะ มีโอกาสก็ แวะไปนะ อร่อยมาก อันนี้คือคาเลฮานะจังเขาอยากกินคาเลเนี่ยก็มีข้าวสวยให้ แล้วก็ไปตักคาเลเอาหม้อแบบร้อนๆนะตักจะพอกินนะคะ อย่ากินเหลือกินทิ้งกินขว้างนะ ก็กินคาเลมั่ง กินคาคิโคริมั่ง กินนู่นกินนี่แล้วแต่จะกิน <laughs> ชอบอร่อยดี ก็พอเรากินเสร็จแล้วต้องกินให้มันหมดมันเกลี้ยงนะคะ ไม่เหลือทิ้งขว้างนะคะ นี่คือมารยาทที่เราจะต้องทำเวลาเรามา กินที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ห้ามกินเหลือต้องกินให้มันหมด ก็พอกินเสร็จแล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปได้เลยค่ะ จ่ายผ่านแอป เนี่ยจ่ายผ่านหน้าจอนี่เลย แล้วก็หรือจะไปจ่ายที่ตรงเคาน์เตอร์ตรงทางออกก็ได้ ก็จ่ายกับเครื่องนะคะ พนักงานเขาไม่จับเงินนะคะ เราต้องจ่ายกับเครื่อง นี่แหละ มันดีตรงนี้แหละ สะดวกสบาย ก็ดีค่ะ อาหารอร่อยราคาไม่แพง ก็ขอให้ร้านเนี้ยอยู่คู่โทกันเนี่ยเป็นนานๆนะชอบ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็เก็บภาพมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ